พี่น้องเอ๋ย คันได้ขี่ช้างม้ากั้งห่มเป็นพญา อย่าสลืมสาวนาผู้ขี้เกียจค้อนกา คันได้เป็นเจ้านายคนอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยขี้กระปอมเด้อพี่น้อง ปั๊มอะไรส่งไกลสี่ร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรเหลือๆ เออเกษียณเดิมมาแล้วพี่น้องเออโอ้ยแรงแล้วแรงแล้วพี่น้องเอ้ย แย่แล้วแย่แล้วบาทนี่ พามาเฮ็ดระบบน้ำพี่น้อง สูบบักทุเรียนนี่โอ้สูบพดบักทุเรียนพี่น้องเอ้ย สูบพดสวนพี่น้อง นี่พี่น้อง ไดตัวนี้ส่งน้ำไก่แห้งพี่น้องนี่นี่ โอ้เขาท่าแห้งนี่ครับตาเอียงเหรอรูปโลก มันเป็นไดชักนะครับพี่น้องนี่ สีเรือพูนให้อยู่เทิงพูนครับสี่ร้อยเมตรพี่น้องเอ้ยนี่สีส่งไกลสี่ร้อยเมตรนะครับ อันตัวนี้เพิ่นหดอยู่แถวบ้านนี่นะครับนี่แถวใกล้ๆนี่ครับใส่ใส่ตัวนี้ครับแต่ว่า ขั้นส่งไก่เนี่ยเนี่ยครับแห้งแห้งมันบ่ถึงครับนี่ เสียเดือบใส่ตัวนี้ครับมาปั่นนี่เออคูโบต้านี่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  เออผู้ใดแล้วอัน สาอยู่นี่ครับ อัน อยู่พุ่นมันน้ำบ่มีแรงน้ำครับต้องดูดออกจากนี่ไปนะครับนี่นี่สะหน่วยนี่ แต่ว่ามันอยู่ไกลครับสี่ร้อยเมตรพี่น้องเฮ็ดจังไดพี่น้องมันสิไปฮอดบ่เออนี่พี่น้อง เอออันปลดปลดออกก่อนเดี๋ยวสิสูบให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ไกลอีหลีเด้อพี่น้อง สี่ร้อยเมตรพุ่นอีแม่เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวก็บ่เห็นเนี่ยเลี้ยวก็บ่สอดพี่น้อง นี่ใส่คูโบต้าพี่น้องตัวนี้ มันปั่นไปนิดนึงนะครับมันแห้งมันบ่ถึงนะครับมันมันมัน ไดมันจะค้างนะครับไดมันจะค้างเวลามันอัดน้ำขึ้นไปนะครับ นี่แต่ว่าตัวนี้นะครับหายห่วงเลยครับคูโบต้า เดินเบาซ่อมได้พี่น้อง นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตรวจเบื้องน้ำดีๆนะครับนี่น้ำบ่ทันแห้ง น้ำเต็มแล้วครับพี่น้องหัวน้ำโอเคมีสวน อ่า โอ้ยกุญแจสตาร์ทเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้สตาร์ทมือได้พี่น้องเด้อ บ่มีไดสตาร์ทครับรุ่นนี้ อืม ติดเดินเบาครับบ่เปลืองน้ำมันเด้พี่น้องเสร็จเลยครับลองเบิ่งแล้ว อืม อ่ะ ผมก็ อืมบาทเดียวติดพี่น้องบาทเดียวติด เออนั่น โอ้ติดเดินเบาได้พี่น้องนี่ ส่งไกลสี่ร้อยเมตร เอาพาไปเบื้องปลายสายไหมเนาะ อ่าเดินเบาเดินเบา โอ้น้ำมันห้าสิบบาทสูบได้ตั้งว่าบักหลายชั่วโมงพี่น้องนี่ เดี๋ยวเราเอาเดินเบาเนาะ นี่ครับฟังเสียงฟังเสียงเครื่องครับนี่ เบาสุดแล้วครับเบาสุดแล้ว นี่ นี่ครับตุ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 บซ้ำนี่ ไปพาพี่น้องเลาะไปเบิ้งปลายสายมันนี่นี่ มันสีแห้งซ้ำใดนะครับนี่เดินเบาครับนี่ นี่ พาพี่น้องแน่นี่การเฮ็ดงานของมัน นี่ ปั๊มชักครับขนาดขนาดนิ้วเครื่องเนาะแต่ว่า ขนาดสองนิ้วเราไปครับเพิ่นทดเพิ่นทดออกว่านี่ อ่าเป็นนิ้วเครื่องนะครับ สายมันก็นิ้วเครื่องเดี๋ยวไป ไปเบิ้งปลายสายมันครับเนาะ ไปพาพี่น้องย่างไปเบิ้ง ไก่แห้งนะพี่น้องนี่ มือ โทรศัพท์ก่อน น่าพี่น้องมา พายางบูปลาบุดของมานี่ โอ้ผู้ใดมีงบหน่อยนะครับนี่งบบ่หลายเนาะ ใส่หอยโข่งนี่มาบ่ฮอดครับ นี่ท่อหอยโข่งมาบ่ฮอดเลย ตอน ปั๊มชักครับ พี่น้อง นี่นี่สายมันนี่ โอ้จากนี้มาก็เป็นสามสิบแล้วครับ ไปไปน้ำไปน้ำไปเพีย สุดสาย สองเซนพี่น้องสี่ร้อยเมตรเนาะ อัน สองม้วนไหม หมดไปสองม้วนเนาะตัวนั้น ตัวทอมัน นี่นี่ โอ้ย ตามไปอีกตามไปอีก ไก่แห้งเนี่ย เนี่ย โอ้หอดใจมัน เฮ้ย ทั้งหมดสุดเด้อพี่ ตามมาตามมา โอ้ไก่แห้งพี่น้องเอ้ย เด้อ ว่าน่าเชื่อมันสิมาฮอดได้เด้ นี่แหละครับประสิทธิภาพของปั๊มชักเนาะ นี่ โอ้พี่มันฟิวออกพี่เด้อพี่ นี่ ฟิวออกเด้อนี่ ฟิวออกพี่ ไก่แห้งไก่แห้ง มาฮอดนี่ก็สองร้อยเมตรแล้วพี่น้องนี่ เส้นนี่ เมตรได้ครับนี่ มาจิต่อออกโอ้โหมันซึมออกนอน ทดพี่น้อง ทดเป็นนิ้วหนึงนะครับนี่ จากนิ้วเครื่องทดเป็นนิ้วหนึงนะครับนี่ แต่ว่าปล่อยนี่ก็ได้อยู่ครับนี่ ปล่อยนี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันบ่มีสายครับเบิ่งเด้อ โอ้ เขาท่าได้พี่น้องเว้ย แห้งอยู่ได้พี่ ทายตัดไปสิด้วยพี่น้องเบิ่งไม่เห็น นี่นี่นี่ทายไปเสีย เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยได้น้ำบักหลายพี่น้องมึงเด้อมึงเด้อ เดี๋ยวเลยลัดไว้มันมีสายต่อไปพี่น้องนี่ก็เลยได้ไปสายเดียวครับ ไปสายเดียว โอ้ลัดไปก่อน ที่ลัดอยู่บ่ล่ะนี่ โอ้มันคือแห้งแท้เนาะบัดนี้ อืม นี่เมีย นี่เมียข่อย โอ้โทรศัพท์สิว่าแตกว่านั่งทับโทรศัพท์นี่ ไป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 เดี๋ยว พี่น้อง ปูปลาปูดงมาเด้อมานี่ โอ้ยายแมงมุม พี่น้องทะลุปลาแต่ว่าก็สิบ่ บ่พาทะลุดอกครับมันหกแห้งเด้อ สิพาย้อนไปทางพุ่นเลย ไปไปทางมันแปลนแล้ว เนี่ย โอ้บ่ได้ทางทากไว้โอ้ระวังเด้อนี่เด้อ น้ำเด้อ ใช่ล่ะเสียงน้ำอยู่ใช่ล่ะ โอ้ทะลุมาพี่น้อง นั่นปลาเด้อทายเพิ่นเบิ่งเนี่ย ปลามองหันพี่น้อง ทะลุมานี่พี่น้อง พี่ ปลาทุเรียนเกษตรเรือพี่น้องนี่ เออ เขาท่าบ่พี่น้องเขาท่าบ่ บ่ทันมีระบบน้ำเลยอยู่ ลากสายเอาพี่น้องลากสายเอางบงบหน่อยเนาะ คนทุนหน่อยนะพี่น้อง เฮ็ดสวนทุนหน่อยได้นี่ โอ้ อาศัยเก็บกุ้งเก็บซิวพี่น้องเอ้ยโอ้เพียเห็นบ่เพีย โอ้แห้งครับแห้งเนี่ยได้พี่น้องเพีย เอาเบิ่งเอาเบิ่ง มาน่ะตรงไว้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ท้ายไปทั้งขางเด้อเพีย เอาพี่เอาพี่ ปลายสายปลายสาย เต็มพี่น้องเต็มเลยพี่เลย พูดล่ะ อู้พี่แห้งอยู่เลยพี่น้อง เดินเบานะครับนี่เป็นเดินเบาด้วยนี่ เบาสุดครับเบาสุดของเครื่องคูโบต้าเนาะ เป็นเดินเบานะครับนี่ขนาดเดินเบาครับนี่เห็นบ่ ความแห้งกันมีสองสายนะครับต่อมาอีกคู่กันนี่ก็ซ้ำกันครับไหลซ้ำกันเลยแต่ว่าผมผมทดไว้นะครับ มันมีสายมานะครับ สายมันหน่อยนะครับเนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้อง ได้พี่น้องเรื่องเด้อ เดินเบานะครับ อ่าย้ำว่าเครื่องเขาเดินเบานะครับเนี่ย เดินปุ๊ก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 นะครับได้น้ำขนาดนี้อู้บ่ธรรมดาครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดจังไดเนาะ มันสิฮู้ว่า ข้าวเดียวเต็มหน้า ข้าวเดียวเต็มเด้อพี่น้อง โอ้พี่น้องเบิ่งปริมาณน้ำมันก่อน เดี๋ยวจะวัดเบิ่งนะพี่น้อง อันนี้สี่ร้อยเมตรพี่น้องนี่ดึงมานี่สี่ร้อยเมตรพี่น้อง โอ้ยังยังมันยังแห้งอยู่ครับเนี่ยมันยังสูมือได้อยู่นี่ มันต้องไปได้อีกครับพี่น้องนี่เฮ้ย เบิ่งอัน โอ้ยขวดเกษตรเอือบครับนี่ <laughs> ขวดอัน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเนาะนี่แต่ว่าปาดออกผมอายุประมาณลิตรกว่าๆนี่ครับ ลิตรหนึ่งเนาะเดี๋ยวเบิ่งว่ามัน มันสิได้น้ำซ้ำใดนะครับนี่ข้าวเดียวเต็มบ่ <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจับเอาเด้อ เด้อ โอ้ ลิตรกว่าข้าวเดียวพี่น้อง โอ้ยอึดใจเดียวเนาะเดี๋ยวเทไปเทไป พี่น้องเบิ่ง อึบ พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ <laughs> โอ้ยเขาท่าแห้งเลยพี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสี่ร้อยเมตรพุ่นเด้อพี่น้อง เครื่องเดินเบาครับย้ำว่าเครื่องเดินเบาเด้อ ปุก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 นะครับน้ำมันห้าสิบบาท สูบได้หดได้สี่เทื่อพี่น้อง เทื่อหนึ่งเสียเดือหดอยู่นี่ประมาณสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เบิ่งเด้อครับนี่ นี่ครับ สองชั่วโมงหรือว่าบางบางเทื่อก็ชั่วโมงครึ่งนะครับบางเทื่อก็สองชั่วโมงนะครับข้ามันแห้งแห้งนะ นี่ นี่พี่น้องหมดซ้ำหนิงได้พี่น้อง เออ เห็นบ่ครับนะ โอ้ดีแห้งพี่น้องเอ้ย น่าจะส่งไปได้อีกอยู่ครับนี่ขนาดสี่ร้อยเมตรนะ สี่ร้อยเมตรนะครับพี่น้อง ว้า ตรงใส่นี่ข้าวเดียวข้าวเดียวเต็มพี่น้อง โอ้ถือว่าใส่ได้เลยพี่น้องแห้งเลยพี่น้อง เปรียบเทียบกับอันแบบว่า เขาใส่ต้นทุนบ่หลายนะครับนี่เนาะแต่ว่าหอยโข่งมาบ่ฮอดแน่นอนครับนี่สี่ร้อยเมตรนี่ แต่ว่าปั๊มชักนี่มัน เฮ็ดได้พี่น้อง เอาท่าแห้ง โอเคมีสอน